จัดเต็มมากชุดนี้
<laughs> อันนี้เป็นชุดเล็กสุดของที่ร้านครับ
วันนี้ผมมาร้านสเต็กร้านใหม่สเต็กเจริญพุงอร่อยแค่ไหนไปดูกันเลยครับผมสวัสดีครับพี่ไอ้ครับ
สวัสดีครับพี่เบง
ครับรบกวนพี่ไอ้แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมไอ้ครับเจ้าของร้านสเต็กเจริญพุงครับ
วันนี้ต้องบอกเลยครับว่าผมรีบขับตรงมาเลยนะครับหลังจากที่รีวิวรถมาบอกเลยวันนี้เหนื่อยมากเลยแต่หิวจริงๆครับพี่ไอ้
โอ้โห ไม่เสียแรงเปล่าแน่นอนครับ
พี่ไอ้มีเมนูแนะนำให้ผมหน่อยไหมครับ
ที่ร้านเนี่ยจะมีทั้งหมูทั้งเนื้อเนื้อก็จะมีริบอายหมูมีสันคอพริกไทยดำ
โอ้ย
มีสปาเกตตี้มีข้าวมีของทานเล่นเพียบเลย
ครับ ครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าผมเองเนี่ยสายเนื้อชอบมากผมอยู่อเมริกามาก่อนนี่เนื้อต้องอันดับหนึ่ง
อ่า ถนัดเลยครับ
งั้นเมนูอะไรดีครับพี่ไอ้
ที่นี่แนะนำริบอายครับ
ริบอายโอ้โหงั้นต้องจัดเลยอยากกินมากไม่ไหวแล้วครับพี่ไอ้งั้นขออนุญาตไปสั่งอาหารก่อนนะครับ
ใช่ ได้เลยครับ
โอเคไปกันเลย
เชิญครับ
โอ้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วขออนุญาตกินเลยนะครับริบอายนี่สายผมอยู่แล้วชอบมาก อืม บอกเลยว่าโคตรโดนอร่อยมากเนื้อนุ่มกำลังดีมากเลยครับผมสั่งเป็นมีเดียมแรไปโอ้ดีมาก น้ำจิ้มแจ่วคือดีมากพูดเลยน้ำจิ้มโคตรดีอันนี้พูดจากใจจริงอร่อยมากแล้วผมสั่งนี่ด้วยสปาเกตตี้เบคอนโอ้หิวมาก อืม ปกตินะครับผมอาจจะรีวิวซุปเปอร์คาร์แต่วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยดูของกินโอ้อร่อยมาก อ๋อสุดยอดเฮ้ยชุดนี้ผมไม่ได้สั่งนะครับ
<laughs> อันนี้เป็นชุดเล็กสุดของที่ร้านครับ
ชุดเล็กสุดอันนี้คือทำพิเศษมาเพิ่มให้อีก
ใช่ใช่เพิ่มมาให้เซตหนึ่งอันนี้เป็นเซต
โอ้โห
A
ครับเซตเอ
จะมีเซต B กับเซต C เซต B นี่จะเบิ่มๆเลย
อ่า ใหญ่กว่านี้อีก
ใช่
โอ้โหอันนี้อันนี้มีอะไรบ้างครับพี่ไอ้
อ่าอันนี้มีปลาดอลลี่
ดอลลี่โอ้โห
อ่ามีสันคอหมูพริกไทยดำอ่าไก่บาร์บีคิวอ่าสปาเกตตี้เบคอนไข่ดาวสองฟองแล้วก็เป็นไฟรายผักสลัดสำหรับ
โอ้ ครับ ครับ
สองสาม คนถ้ามากันแบบเล็กๆอาจจะไม่ได้สั่งเป็นจานสั่งเป็นเซตอย่างนี้ก็ได้อ่าจะคุ้มค่ากว่า
ครับ อ๋อโอ้โห เห็นแล้วตกใจเลย
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทเองเหรอครับเซ็ตไม่ถึงสามร้อยแล้วกินนี่คือแบบสองสามคนนี่อิ่มแน่นอน
ครับ ใช่
ผมกินคนเดียวไม่น่าหมดนะครับ
กินคนเดียวจุกครับ
จุกแน่นอน
กลับบ้านไม่ได้แน่นอน
กลับบ้านไม่ได้ <laughs> ต้องนอนนี่เลย
<laughs> สำหรับทีมงานพี่เพลงโดยเฉพาะเลย
โอ้โหแน่นอนนี่คือสภาพผมหลังจากกินอิ่มขั้นรุนแรงนะครับคือตอนนี้แทบเดินไม่ได้แล้วเออ
ขออนุญาตครับ
อันนี้มาอีกแล้วอ่ะครับพี่ไอ้
ยังมีต่อครับ
ยังมีต่ออีก
อันนี้ signature
signature คือเมนู
ครับข้าวแกงกะหรี่ไก่ทงคัตสึ
ข้าวแกงกะหรี่ไก่ทงคัตสึ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทฮะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ให้ดูไซส์
อันนี้เปรียบเทียบอ่ะดูไซส์นี่ใหญ่กว่าหน้าผมนะฮะใหญ่มากหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทบ้าไปแล้วพี่ไอ้ครับมันเป็นไปได้ยังไงครับผม
อันนี้ต้องลองครับ
ต้องลองเลยโอเคเป็นได้ที่นี่นะครับเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าอิ่มมากๆเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเอามาต่อก็เอาผมสู้ถึงแม้จะอิ่มแค่ไหนนะครับแต่ของดีมาขนาดนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทยังไงก็ต้องกินครับ
เป็นได้ที่นี่
อืมอร่อยเหมือนไปญี่ปุ่นอะแต่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแนะนำเลยครับกรุงเทพหนองแขมสบายๆเหมือนปากซอยแกงกะหรี่โอ้โหเต็มถ้าคุณกินเก่งๆครับกินอันนี้ชามเดียวนะหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทคุ้มมากมากันนะครับนี่สเต็กเจริญพุงครับผมร้านพี่ไอ้พี่ชายผมเองนี่ครับ